สวัสดีครับผมครูดุ๊ค มนัสกรัณย์นะครับ พูดถึงขลุ่ยวาซูหรือขลุ่ย Innotation นะครับ จะมี ในขณะนี้นะฮะจะมีอยู่ สามระดับเสียงด้วยกันนะฮะก็คือระดับเสียงสูง ก็คือโซปราโนแล้วก็ระดับเสียงกลางก็คืออัลโต้ แล้วก็ระดับเสียงทุ้มก็คือ เสียงเทเนอร์นะครับ ซึ่งวิธีการบรรเลงของขลุ่ยแต่ละระดับเสียงนั้นจะมีวิธีการบรรเลงไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างบทเพลง เพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงคริสต์มาสเพลงที่เรารู้จักกันดีก็คือเพลง Jingle Bell จะเป่าด้วยขลุ่ยสองเลานะครับ คือผมจะเป่า ในระดับเสียงอัลโต้แล้วก็อาจารย์วสุ จะเป่าในระดับเสียงเทเนอร์ลองฟังกันดูนะครับว่าวิธีการบรรเลง เพลงเดียวกัน ขลุ่ยแต่ละชนิดแต่ละระดับเสียงจะเล่นโน้ตไม่เหมือนกันครับ